สรุปแล้วว่ามติคือ สองร้อยหก เสียงต่อ สี่ร้อยสี่สิบสาม เสียง คือรับหลักการเนี่ย สองร้อยหก ที่เหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เสียง ไม่รับหลักการนะคะ มีสวรับหลักการ สาม เสียง มาคุยกันต่อกับสวสมชายแสวงการ สวัสดีค่ะ คุณสมชายคะ
สวัสดีครับคุณสลินนาสวัสดี
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ในส่วนของเอ่อการลงมติที่ผ่านพ้นไปเนี่ย คือสวเองคนก็จะมองว่าเออที่ไม่รับร่างนี้ เพราะว่ามันมีข้อแก้ไขที่ว่าเป็นสภาเดี่ยว อย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมองเห็นปัญหาอะไรในร่างของชุดนี้บ้างคะ
ออกปัญหาเยอะเลยครับเพียงแต่ว่าประการประการแรกในสวโล่งอกก่อน
ค่ะ โล่งอก
<laughs> เพราะว่าการโล่งอกเพราะว่าการไม่เห็นชอบเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นเพราะสว ไม่เห็นชอบเพราะไปยุบอำนาจสวอะไรไม่ใช่หรอกครับ
ค่ะ
เพราะไม่งั้นถ้าถ้าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเกิดเขาไปหรือพรรคร่วมพรรคอื่นๆนะครับไปเห็นชอบกันหมดเลยว่าสสเขาฮักเกือบห้าร้อยคนเนี่ยไปเห็นชอบแล้วสวไม่เห็นชอบเนี่ย อันนี้สวลำบากเนาะก็จะกลายเป็นตัวตัวตัวขัดขวางตัวถ่วงความเจริญอะไรที่เขาจะไปกล่าวหากันต่อ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเเพราะฉะนั้นเนี่ยสวจะโหวต สองร้อยกว่าหรือแปดสิบสามเนี่ยมันเท่ากันคือ
อืม
คือโหวตไม่เห็นยังไงก็ตามเขาใช้แค่แค่แปดสิบสามเสียงขึ้นไป
แปดสิบสาม ค่ะ
นะอ่าหนึ่งในสามนะครับแปดสิบสามก็เพราะตอนนี้สวไม่ครบขาดที่ท่านลาออกไปสองท่านนะครับก็ใช้แปดสิบสาม
ค่ะ
เออแต่ทีนี้สวโหวตสองร้อยกว่าเนี่ยก็ก็เท่ากันแต่ว่าสำคัญคือสสเนี่ยเขาโหวตไม่เห็นชอบด้วยเนี่ย อีกสองร้อยกว่าอย่างที่คุณ
ค่ะ
สลินาเล่าก็คือเป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบสามเสียงเนี่ย
สามใช่ค่ะ
ก็สรุปเอ่อ ก็สรุปว่าเสียงข้างมากส่วนใหญ่ของสภานะครับไม่เห็นชอบกับหลักการ
อืม ค่ะ
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับเอ่อทำไมถึงไม่เห็นชอบผมเรียนประเด็นสำคัญสำคัญก็คือหนึ่งไม่ใช่เรื่องสวมีอยู่หรือไม่มีอยู่ครับ
ค่ะ
แก้รัฐธรรมนูญให้ให้ผมพ้นไปทันทีก็ได้ก็เสนอเลย
อืม
นะเพราะเพราะเรามาตามบทเฉพาะกาลถ้าไม่อยากให้เรามีบทเฉพาะกาลแล้วเอ่อก็ให้ไปทำประชามติมาแล้วก็บอกให้สวชุด ชุดที่อ้างว่าเป็นพลเอกประยุทธ์เลือกมาคสชเลือกมาเนี่ยความจริงมีอีกห้าสิบคนที่เขาเลือกกันเองมานะประชาชนนะครับ
ค่ะ
ให้พ้นไปทันทีเนี่ยก็ก็เคยเกิดแล้วนะตอนรัฐธรรมนูญห้าสิบเนี่ยเอ่อสักประมาณปีห้าห้าหกเนี่ยนะครับเคยมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทำนองเนี้ยห้าสี่ห้าห้าหกถ้าจำไม่ผิด
ค่ะ
ก็ทำได้ก็ให้ให้ให้สวชุดนายสมชายเนี่ยสองร้อยสิบคนพ้นไปทันทีเลยทำได้ครับถ้าสภาเห็นชอบแต่ต้องทำประชามติมาก่อน แต่การไปยุบสวคือยุบสภาเลยนะให้เหลือสภาเดียว
อืม
คำถามนี้ใหญ่มากนะจะให้สภาเหลือสภาผู้แทนราษฎรถามประชาชนท่านผู้ฟังรายการว่าไว้ใจสสขนาดนั้นหรือยัง
อืม มันไม่มี balance นะ
คำถามใหญ่นะ
ไม่มีคนถ่วงดุล
มันไม่มี check ไม่มี check and balance เลยอันนี้จะเป็นปัญหานะ
ค่ะ